เหตุใดตำรวจต้องไปบ้านกำนันนก และที่ผ่านมาทราบว่าไปกันหลายครั้งบางทีก็บอกว่าเป็นงานเลี้ยงประจำเดือน คือคนสงสัยว่าทำไมเราเป็นข้าราชการตำรวจต้องไปขึ้นกับ กำนันผู้นำท้องถิ่น มันมีเหตุจำเป็นอะไรต้องไป และมันมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้ไหม ตรงนี้ช่วยอธิบายนิดนึงสิครับ
คือผมก็มองว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับซึ่งมันเกิดมานานแล้วก็มันก็จะเป็นโดยเฉพาะในต่างจังหวัดเนี่ยก็จะ มีการตำรวจก็จะไปใกล้ชิดกับนักการเมืองท้องถิ่นอะไรต่างๆนะครับหรือผู้มีอิทธิพลนะครับซึ่งตัวผมไม่เห็นด้วยนะครับ เราเป็นเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเราควรจะ คบคนที่เป็นคนที่เขาทำถูกกฎหมายนะครับทำแบบผู้มีอิทธิพลเนี่ยก็ไม่ควรไป ใกล้ชิดนะครับหรือว่าการไปรู้จักด้วยก็ต้องมีกรอบของเรานะครับ แต่บางทีบางคนก็อาจจะไม่ได้คิดอาจจะไม่รู้ก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าตัวผมเองก็คิดว่า เราไม่ควรไปก้มหัวให้ผู้มีอิทธิพลนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดแต่ว่าในวัฒนธรรมของประเทศไทย มันก็อยู่กันมาอย่างนี้ก็นานเหมือนกันนะครับก็คงก็ต้องค่อยๆกวาดล้างกันไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งผมก็คง ต้องมองเรื่อง ที่ผ่านมาก็พยายามกวาดล้างผู้มีอิทธิพลมาหลายกลุ่มแล้วนะครับ แต่อนาคตก็จะโฟกัสเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปอยู่ในเครือข่ายของผู้มีอิทธิพลก็คงต้องจัดการด้วยเหมือนกันครับ